ดาวคนละดวงตอนที่ 15 ความเลวร้ายของสุนัยได้เปิดเผยแล้ว กระทิงได้เจอกับลูกสาว ใบไม้ได้รู้ความจริง ว่าสุนัยจับใบไม้มาอยู่ในค่ายฝึกเป็นเวลาหลายปี เพื่อใช้เป็นข้อต่อรองให้กระทิงเป็นมือสังหารให้ แล้วสุดท้ายยังจะให้ฆ่าลูกตัวเองอีก กระทิงแค้นมาก ตัดสินใจเข้าร่วมมือกับธนัทและวสันต์จัดการกับสุนัยและแอนดี้ ชลันทรก็เสียใจที่รู้ความจริง ว่าท่านดนุยศผู้เป็นพ่อก็โดนสั่งฆ่าเหมือนกัน สุนัยไม่สนใจ พร้อมจะฆ่าทุกคน การต่อสู้มหากาพย์จึงเกิดขึ้น ดาวคนละดวงตอนที่ 16 ตอนอวสาน ธนัทและชลันทรใช้เวลาพักผ่อนด้วยกันที่บ้านริมทะเล ที่แห่งความทรงจำของทั้งคู่ หลังเรื่องราวเลวร้ายผ่านพ้นไป ส่วนวสันต์ก็ได้กลับเข้าหน่วยไอราวัณเพราะความดีที่ทำไว้ ทุกคนคิดว่าสุนัยตายไปแล้ว แต่แล้วความจริงก็ปรากฏว่าสุนัยยังไม่ตาย คนที่ไปช่วยชีวิตได้ทันคือลูกน้องผู้ภักดีอย่างแอนดี้ กลับมาครั้งนี้สุนัยมาด้วยความแค้น พร้อมที่จะฆ่าทุกคน สุนัยวางแผนจับหงและชลันทร รวมทั้งพลตำรวจตรีฉลอง พ่อของธนัทและล่อให้ไอราวัณทั้งหมดมาตาย แผนของสุนัยจะสำเร็จหรือไม่ บทสรุปของแต่ละคนจะเป็นอย่างไร ติดตามชมในละครดาวคนละดวงทางช่อง 3